สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของ เด่นหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับหลักหน่วยบนของเรานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในงวดที่ผ่านมาของเรานะ ให้ดูนิดนึง นะครับ ของเรานั้น ให้ตัวเด่นที่เลขสามและเลขห้านะผลของกองสลากก็ประกาศที่แปดศูนย์ห้าเพราะนั้นหลักหน่วยนั้นก็คือเข้าเลขห้านะ เน้นให้แล้วนะครับแล้วก็ เลขห้าก็มาจริงๆถือว่าถูกต้องนะครับ แปดศูนย์ห้า ตรงๆนะครับยินดีกับสมาชิกนะครับแล้วก็ หวังว่านะงวดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแอดมินนะครับก็มีความหวังนะแล้วก็อยากแบ่งปันให้กับท่านสมาชิก นะ ขออวยพรนะครับให้ท่านสมาชิกโชคดีแล้วก็ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ แอดมินจะประกาศในคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็ ใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม นะ กลุ่มไลน์นะครับ ค้นหาด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ็น ยู อี เอ็น จี ขีดตรงกลาง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ็น ยู อี เอ็น จี ตัวเล็กนะครับขีดตรงกลาง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะแอดมินพร้อมนะยินดีต้อนรับกับท่านสมาชิก รับเฉพาะบุคคลที่สนใจเท่านั้นนะครับและกิจกรรมต่างๆภายในกลุ่มนะปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็จะมีกิจกรรมในกลุ่มกันนะแล้วก็ร่วมสนุกลุ้นรางวัลต่างๆซึ่ง งบประมาณต่างๆนั้นก็มีรายละเอียดนะแล้วก็ส่วนต่างๆในกลุ่มแล้วถ้าท่านสมาชิกนะสนใจนะครับยินดีต้อนรับนะครับค้นหาด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ็น ยู อี เอ็น จี ขีดตรงกลาง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับตามนี้ ทีนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของหน่วยบนนะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมจะได้ตัวเด่น แล้วก็ถูกต้องตามกองสลากอีกหรือไม่นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูแล้วก็คำนวณในส่วนต่างๆพร้อมๆกันครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะ แอดมินจะพยายามไม่ใช้หลายสูตรจนเกินไป เพราะว่าถ้าท่านสมาชิกใช้หลายสูตรมากเกินไป หนึ่ง เสียเวลา สอง ตัวเลขเยอะพอสมควรนะ ปวดหัว เพราะนั้นเราหาเกณฑ์ที่คิดว่าตัวเลขน่าจะมานะ ไม่เกิน สองถึงสาม สูตรก็พอแล้วนะครับ บางช่องนี่ สิบ ยี่สิบ สูตรนะครับก็ปวดหัวนะ ปวดหัวนะครับ เอาที่ว่าคิดว่าน่าจะมานะ ก็ใช้ความรู้สึกเอานะครับว่าสูตรไหนควรจะมาสูตรไหนไม่ควรจะมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนแอดมินนะ ในงวดก่อนแอดมินก็ใช้สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่หนึ่งนะ ในงวดก่อนก็คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกที่ แปดศูนย์ห้า เลขห้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะอันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะ แอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักพัน หลักพันก็คือเลขห้าตัวนี้นะครับ ก็คูณสอง ห้า สอง สิบ เอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์มาใส่ไว้นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ตัวนี้ ก็นำเลขศูนย์มาใส่นะครับ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เลขศูนย์นะครับ เดินหน้าไปจำนวนหกครั้งจะได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาของเขาในสูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้ตามนี้ แอดมินก็ตัดมาที่ สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะ ใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะสำหรับหลักหน่วยบนในสูตรนี้ และแอดมินก็คิดว่าสูตรนี้ก็น่าจะเดินต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูเด่นหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ไปเราชมครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะ ในงวดก่อนคำนวณได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกที่ แปดศูนย์ห้า เลขห้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของหลักแสน หลักแสนก็คือเลขสามตัวนี้นะก็นำมาใส่หลักหมื่น เลขเจ็ดมาใส่นะ หน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าเอามาใส่ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ เอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็เป็นห้านะ แล้วก็เดินหน้าไปจำนวนหกครั้งจะได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยนะ หน่วยบนนะครับ แล้วก็สถิติที่ผ่านมาก็ตามนี้ แอดมินก็ตัดมาที่ สี่หนึ่งเจ็ด เหมือนกัน เหมือนสูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตร ใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ ก็ถือว่าเดินดี ทั้งสองสูตรก็ยังไม่ผิดนะ ทีนี้ทั้งสองสูตรนี้นะครับ ก็มีตัวเลขนะที่ชนกันอยู่ เดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็วิเคราะห์ในส่วนของสองชุดนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็มาที่แผงนะหน่วยบนเด่นหน่วยบนสิบหกธันวานะหกห้านะครับสูตรที่หนึ่งเราได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรที่สองเราได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะ ถ้าสองสูตรนี้เป็นจริง นะเอางี้ก่อนนะครับทำความเข้าใจก่อนถ้าสองสูตรนี้เป็นจริงนะ ชนกันที่เลข ศูนย์ กับห้า ศูนย์กับห้า สองตัวเลขเองนะครับ ทีนี้นะแอดมินก็วินิจวิเคราะห์แล้วนะ เสี่ยงเกินไปไหมนะแต่ว่าสูตรทั้งสองสูตรนี้เราใช้อยู่แล้วก็เดินต่อซึ่งสองสูตรนี้นะครับก็ใช้ในงวดที่ผ่านมาแล้วเราก็ได้เลขห้านะในงวดก่อนก็คือสูตรห้าเข้าตรงๆนะครับ แล้วก็งวดนี้เราก็ใช้สูตรเดิม สองสูตรปะทะกันแล้วชนเพียงแค่สองตัวเลขเท่านั้น ถ้าเราจะยึดใช้ นะสองสูตรนี้ก็จะได้เลขศูนย์ กับเลขห้า นะเป็นหลักหน่วย นะครับ ก็คือ x ศูนย์ กับ x ห้า ทีนี้แอดมินก็ ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะเป็นเลขตัวไหนที่เด่นที่สุดเพราะว่า สองสูตรนะได้เลขศูนย์กับเลขห้านะ ทีนี้เลขศูนย์ก็เป็นเลขคู่ ส่วน เลขห้าซึ่งเป็นตัวเดิม ของงวดที่ผ่านมานะ ได้เลขคี่ ศูนย์คู่ เลขห้าเลขคี่เพราะนั้น มาวัดดวงจากสูตรที่สามนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยบนคู่คี่นะ แอดมินก็ต้องใช้สูตรนี้ตัดสินนะครับว่าหลักหน่วยควรจะเป็นเลขคู่ดีหรือจะเป็นเลขคี่ดีซึ่งในงวดก่อน เราคำนวณได้เลขเก้าซึ่งเป็นเลขคี่นะ ผลออกที่แปดศูนย์ห้า เลขห้าเป็นเลขคี่นะครับ เพราะนั้น ผลของการทำนายในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านอันนี้ก็คือลงสื่อไปแล้วในงวดก่อน นะครับ แล้วก็งวดใหม่ คำนวณให้ท่านสมาชิกแล้วนะก็คือ สูตรเราใช้สิบครั้งที่สอง ก็คือเลขแปดตัวนี้นะครับนำเลขแปดมาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขเก้า ก็นำเลขเก้ามาใส่ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่นะครับก็ นำเลขสี่มาใส่เพราะฉะนั้นแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขเจ็ดและนำเลขเจ็ดไปบวกสี่ นะก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเป็นเลขคี่ นะ จริงหรือไม่ นะเป็นเลขคี่ไหม นะเพราะนั้น จากสูตรแอดมินก็ตัดมาที่ สี่หนึ่งเจ็ด เท่ากัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะครับ ถ้าท่านสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ เดินดีนะครับสูตรนี้ตัดคู่คี่แล้วได้ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักหน่วยเน้นไปที่เลขคี่นะครับก็คือ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นั่นเองทีนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วทิศทางของตัวเลขเราก็ไปดูในส่วนของแผงแล้วก็พิจารณากันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็ มาที่แผงอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรที่สามนะแอดมินขออนุญาตใส่ตรงนี้ นะครับก็คือเราได้เลขคี่ใช่ไหมเลขคี่ก็ประกอบด้วยเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า นะครับทีนี้ จาก การที่เราคำนวณไปแล้วแล้วมาตัดสินในกลุ่มของตัวเลขชุดเด่นเพราะฉะนั้นตัวเด่นที่สุดก็คือเลขเลขอะไรครับ เลขห้านะ ตัวนี้ เพราะ สูตรมันสัมพันธ์กันอยู่ นะครับ ทำไมแอดมินถึงเน้นที่เลขห้านะ ก็มีความคิดที่ว่านะ จะกลับมาเป็นตัวเดิมหรือไม่นะเพราะว่าเลขรัฐบาลนั้นนะแนวทางแต่ละท่านนะ นักคำนวณแต่ละท่านไม่เคยเหมือนกันแต่ว่าแนวทางนี้เคยถูก ศูนย์ห้า ในงวดสัญจรมาเพราะฉะนั้น ใช้สูตรเดิม นะใช้สูตรเดิมจะตกอยู่ที่เลขห้าเด่นหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามนี้แต่ แต่นะครับ แอดมินก็มีลางสังหรณ์นะเพราะว่าถ้าห้าไม่มา ควรจะเป็นเลขอะไร นะเอาแบบนี้นะครับถ้าห้าไม่มา แต่ เราเน้นตามสูตรพวกนี้ นะเพราะฉะนั้น เราก็มาดูในส่วนต่างๆของสองสูตรนี้ที่เป็นเลขคี่นะครับถ้าสมมุติว่าสูตรหนึ่งหลุด เอางี้ เข้าที่สูตรนี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับ เด่นส่วนใหญ่จะมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเด่นสิบหน่วยส่วนใหญ่หลายๆสำนักนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรานำสองสูตรนี้มาปะทะกันแล้วก็จะได้เลขศูนย์กับเลขห้าถูกต้องไหมครับอธิบายก่อน แต่ว่าถ้าเราจะคัดเฟ้นจริงๆ เด่นที่เป็นเลขคี่เพราะนั้นเลขคี่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับก็จะนำมาใส่ตรงนี้ไว้นะแต่ว่าถ้าในกรณีอย่างนี้แอดมินจะใส่ตรงนี้อย่างนี้นะให้ท่านสมาชิกนั้น พิจารณานะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เอ็กซ์ สาม ห้า มีแล้วถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ เจ็ด นะแล้วก็เป็น x x อะไรครับ เอ็กซ์ เก้า นะ แอดมินจะใส่งี้ไว้ก่อนนะให้ท่านนะสมาชิกพิจารณา ว่าตัวเลขนะ ตัวสำรอง คือเลขอะไรบ้างแล้วก็ตัวเด่นคือเลขอะไรบ้าง ถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดศูนย์จะมาทันทีแต่ศูนย์นี้ แอดมินไม่แน่ใจนะเพราะว่าจากการสังเกตและการวิเคราะห์แล้วนะศูนย์อาจจะไม่มาเพราะนั้นเลขห้าถือว่าเป็นตัวเด่นเพราะนั้นแอดมินจะ ให้น้ำหนักไปที่เลขห้าก่อนนะครับแล้วก็ส่วนเลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าก็จะเป็นตัวรองนะครับตามนี้สรุปสรุป เด่นหน่วยบนงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกห้านะครับแอดมิน เด่นให้มากที่สุดน้ำหนักก็คือตัวเดิมนะครับก็คือเลขห้านะ ส่วนตัวรองก็มีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับตามนี้ ฝากอีกครั้งนะครับฝากอีกครั้งก็คือในส่วนของ ใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม นะ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู อี เอ็น จี ตัวเล็กขีดตรงกลางศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสนใจก็ทักมานะครับเข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับแล้วก็ ในระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้าทั้งปีนะครับแอดมินก็มีกิจกรรม แจก ของขวัญซึ่งก็จะมีข้อมูลต่างๆรายละเอียดก็จะอยู่ใน กลุ่มนะก็สนใจก็ทักมาฝากไว้ด้วยนะครับ หนึ่งขีดตรงกลางศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งตามนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดนี้ นะที่ทุกท่านรอคอยนะครับคู่เงินสองตัวบนถึงคิวแล้วในคลิปต่อไปนะครับก็ โปรดติดตามในคลิปหน้านะครับมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันอีกแล้วนะก็ จะเป็นข้อมูลอะไรนั้นและก็ได้คู่ชุดสิบหน่วยบนตรงเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอ็กซ์ ห้า เด่นสุดนะครับตัวรองก็ตามนี้ตามภาพเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ